พี่ฝ้ายกลับมาแล้วใช่ไหมครับ พี่ฝ้าย
เฮ้ย
โอ๊ย
เป็นไรไหมครับ ไหนไหนดูสิ
เด็กคนนี้ที่ถูกลูกหลงอาการหนักสุด จากการที่ลูกไปก่อเรื่อง
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด ดูก่อนนะค่อยๆนะ ไหวไหม
พี่เป็นใครอ่ะ
ค่อยๆนะครับ ค่อยนะ
พี่เป็นเพื่อนพี่ฝ้ายเหรอครับ พี่ครับ พี่ยังอยู่หรือเปล่าครับ
อยู่ครับ นี่ ชอบเล่นกีตาร์เหรอครับ
ครับผมอยากเป็นนักดนตรี
งั้น เดี๋ยวพี่สอนให้เอาไหม
พี่เล่นเป็นด้วยเหรอครับ โห ยอดไปเลยครับ สอนผมบ้างสิครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จับมาให้ วางตรงนี้นะครับนั่งดีๆขนาดนะ ขนาดนะ โอเควางนิ้วอย่างนี้นะครับ ค่อยๆนะ นี่นะครับตอนนี้เขาเรียกว่าสายสองนะครับนี่เฟสที่หนึ่งนะ
นายกำลังทำอะไรอ่ะ
ฉันก็กำลังจะสอนกีตาร์น้องกันเท่านั้นเอง
น้องฉันจะไม่เล่นมันอีก นายกลับไปได้ละ กลับไปสิ
กลับไปก่อนเถอะพ่อหนุ่มนะ
งั้น ผมลาก่อนนะครับ
พี่ฝ้าย
เดี๋ยว
พี่ฝ้าย
เดี๋ยว
พี่ว่าน ใช่พี่ว่านจริงๆด้วยอ่ะ
ว่านนี่มันเด็กที่ไหนเนี่ย
อ๋อเนี่ย น้องเพื่อนผมเอง เรียกมากับใครอะครับ
มากับพี่ฝ้ายกับพี่โอมครับ
แสดงว่าหลงกันนะสิเนี่ย ดอกฝ้ายนี่ไม่ไหวเลยนะ ไม่รู้สึกดูแลน้อง เดี๋ยวหิวไหมครับ
หิวครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะ
ฮะ
ไป นี่มาแล้วมาแล้ว น่ากินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ขอบใจมากนะจ๊ะว่าน
อ่ะ เดี๋ยว ทานเยอะๆนะครับ อันนี้นะค่อยๆทานนะ
ครับ
ว่าน